ค่ะ เด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ครูเอนนะคะจะมาแนะนำสื่อการเรียนการสอนนะคะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศกัมพูชานะคะ โดยมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าพูดถึงประเทศกัมพูชาเด็กๆคงจะรู้จักอะไรคะ เราเรียกว่า ปราสาทพระวิหารนะคะ ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นแหล่ง มรดกโลกนะคะ ต่อไปการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศกัมพูชานะคะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศกัมพูชา พระพุทธศาสนาได้แผ่ได้เผยแผ่เข้าสู่ประเทศกัมพูชาในช่วงที่อาณาจักรฟูนัน เจริญรุ่งเรืองได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนานิกายมหายานจากประเทศจีนและประเทศอินเดีย แต่ศาสนาพุทธเสื่อมลงเมื่อกัมพูชาย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงพนมเปญและต้องทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านตลอดเวลาและมีปัญหาการแย่งชิงราชสมบัติภายในราชวงศ์ พระพุทธศาสนาในกัมพูชาได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งในสมัยของพระเจ้าหริรักษ์รามาธิบดีส่งเสริมพระภิกษุให้มาศึกษาพระพุทธศาสนาที่กรุงเทพ มีการจัดตั้งโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมชั้นสูงในกรุงพนมเปญเรียกว่าบาลีชั้นสูง การนับถือพระพุทธศาสนาในกัมพูชาเพราะการเมืองไม่มั่นคงมีการทำสงครามระหว่างเขมรด้วยกันเองทำให้พระพุทธศาสนาไม่เจริญรุ่งเรือง ต่อไปมาดูคำถามกันบ้างนะคะ พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าสู่ประเทศกัมพูชาได้อย่างไร เด็กๆคงได้คำตอบกันแล้วนะคะ อลองดูนะคะการเผยแผ่เข้าสู่ประเทศกัมพูชาในช่วงที่อาณาจักรฟูนันนะคะเจริญรุ่งเรืองโดยได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนและ และอินเดียนะคะ วันนี้ครูเอนนะคะขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ